อ้าว
สบายดีเด้อพี่น้องแม่มอนไปตลาดมานี่ได้ขนม
หมอนฮะ
แซ่บๆมาให้ตาเมกนี่
บ่ได้ดมก้นเขาแหละบ่มีแห้งนี่
ไปลินเพื่อนแม่น้อยแล้วกา แม่บอกอย่าไปอย่าไปเอาก็เอาก็จะมาขึ้นจับแม่มันอะไร อะไรอะไรอะไร
ศูนย์แห้งศูนย์แห้ง
มาไปหาประคำประคำ นี่นี่อ่ะบวงมาให้แน่นี่อ่ะนี่ก็ขนมเค้กกล้วยนี่แกะดู
มา
เอาแกะ โอ้ยมาตัวอุ้มก็จะบุขึ้น ไปตลาดพี่น้องเอ้ยแดดแดดแดดแท้แดดว่า
ขนมกล้วยกินกิน
ซื้อขนมในเค้กกันกล้วยให้ มาให้เพิ่นนี่ สองอัน25,000สองอันนี่25,000 กีบ
โอ้ย ขี้หมูแลบแหลก
40 บาท เอาผ้าแพรมาเสร็จเนี่ย
เอากินกิน
แล้วก็ได้สิ้นแห้ง
อ่ะ
สิ้นแห้งได้สิ้นแห้ง เอามาป้อนนะว่า
ไปใส่
เบิ่งมาอีแม่ป้อนมาอีแม่ป้อนมา ใจบดีแล้วมาแต่เพื่อนแม่น้อยพี่น้อง เอาก้อยสิกัดแม่เลย โอ้ยบางไอ้คนเก่งไอ้คนเก่ง เจ็บเจ็บ
อ้าว บ่ได้ดมก้นเขาบ่มีแฮง
ซื้อซีแห้ง100,000เอาไว้ให้เพิ่นก
โอ้ยเสียใจแฮง
ิน มามามาป้อนนี่มาป้อนมา น้ำแข็งเนี่ยไปใส่ในช่องผิดเป็นเด้อน้ำแข็ง10,000 กีบนี่บักลายนะขอซื้อนะ10,000น้ำแข็งน่ะก็ได้20 บาทบักลาย เออบักอายอยากกินนม เค้กขนมเค้กกล้วย ได้ขับปุ้น ที่บ้าน
โอ้ยเสียใจ
ยุบตำมะหุง ก็ได้ไข่เป็ดหาลูก20,000 <laughs> มาไว้ให้ร้านกิน ไม่ให้นะเฮ้ยมันบมวนนะให้ ได้พักสลัดผักหอมรวม20 บาทเมื่อนี้20 บาท พันกีบ จะให้นะโอ้ยบักล่ะอ่ะเมื่อยใจเด้ โม ได้ซีนได้ไปบังซีนได้มันนี่นะ มึงอย่ามาบังกว่าอีเมซี่ให้เพิ่นเบิ่งซีนได้ลายปานใดนี่ ประแพ้ก็ไว้ไกลใช่เนาะสิเสร็จขี้มูกมันนี่ก็ได้ <laughs> เอามาไว้พี่เพนะเอามาดูข้าวซ้ำมาดูอันนี้พระโตกมาดูไม่ใช่ถอกซีน ซื้อซีนเธอคือจากลาบ โอ้ยอย่าให้กว่าค่ะแพง กินอยู่ก็ให้
อ้าวถอกเลยบัดนี้
อ้าว ซื้อซีนไปเมาซีนบักละลาย อื่นละติ ป้อนนะกว่าแม่จะเผ็ดอันนี้นะโอ้ยแม่จะเค้นบ่แม่รีวิวของเลยนะป้อนให้แน่ ก็จะจับนี่ก็จะจับเนี่ย เห็ดให้แน่ด้วยเอาให้แน่ด้วย จะเห็นบนบ่ายอยู่นี่ เนี่ยพี่น้องมาเบิ่งในซีนเนี่ยจะบ้าบังไม่บ้าบังเนี่ยให้ป้าลุงเบิ่งในลูกไม่เอาซีนในร้ายไปได้ซีนนี่แม่ซื้อนี่
ไม่ใช่บ่วง เอาพี่ไหม พี่มากินพี่ ยังพี่
ซีนค้าลาย มดนี่400,000 400,000กีบมดนี่400,000กะเท่าไหร่วะ ตกอยู่300กว่าบาทเนาะ นี่ข้างหน้า เสียดลาบ หัวใจ เออบีเพิ่นให้ข่อยทงเดียวเนาะบีเออยาดอกมีบีนั่นอยู่ งามบ่พี่น้องซีนนี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบ่บายบ่บายบักหลาบ่บาย400,000แม่มอนไปเมาซีน อย่าบังก็ลูกอย่าบังก็บังป้าลุงก็มาผิดนี่ รายการแม่มอนไปตลาดไอ้ทำนี้ มัดปลายแสนมัดหาแสนกูอ่ะ มันหาแสนกูแล้วอันนี้ก็แสนหนึ่งอันนี้ก็ได้ สิ้นก็400,000นี่ก็500,000เป็นพักเป็นหยานะมันนี่ฟรีมด500,000ไป เหมือนนี่ ห่อนเลยป้าเหือย่อยเหือหยาโพด โพดละห่อน มาอีแม่ป้อนมาบัดนี้มา มามามาอีแม่ป้อนมามา
เสียใจ
เครียดแฮง
ไม่ต้องก้นหาเลย
ไปลิ่นเฮือนแม่น้อยแล้วพาไปแล้วก็บ่อยากมาแล้วอย่าเอาน้องไปแม่บอกนะเฮ็ดให้น้องไห้
มีแหง
บ่ต้องพามันไปนะมันดิ่นอยู่เฮือนมันดีเลยมันบ่ไห้บ่ห้องนะ จะไปเฮ็ดให้น้องไห้นะ ดิ่นอยู่เฮือนนี่ อ้ำโอ้ยบอกอ้ายอยากขนม นมก็ถือซื่อๆบ่ได้กินดอกนมเขาก็ได้ เย็นใส่เต้าแล้วก็บูดทิมล่าได้ ไม่ได้คอยกินปานใดแล้วได้นมหาเดียวนี่นะ กินอันนี้ก็ไว้ให้เอื้อยตัวนี้ก็ บ่ได้แล้วค่ะเพิ่นบ่อิ่มเพิ่นก็กินคือเก่าเพิ่นนั่นแหละ เออมาเย็นน้ำมาเตรียมรดน้ำกิน เตรียมน้ำเตรียมน้ำ เบิ่งแม่ซีมเบิ่งแซ่บบ่ขนมกล้วยนี่ แซ่บแซ่บเอาโอ้ยเอา <laughs> ซีมก็บ่ได้ ซีมก็บ่ให้ซีมเอา เนี่ยดูกินเองเอา ดูกินเองเลยเอานี่ เอาบักหลายิบกินเองเลยเด้อ แม่บี้ให้ยิบกินเองเตรียมจอกน้ำมาเมียนเด้อ เฮ็ดน้ำเย็นให้แม่กินในห้อนห้อนเลยนี่ เออเฮ็ดอันนั้นก็ได้ใส่จอกอันน้ำแข็งใส่แอนกาแฟนมให้แม่ข้นๆคนเด้อ มันก้อนอยู่หลุม คนซะก่อนอันโจมมาโจมออกมาอันขวดอันกาแฟนมค่ะมาคนให้มันอันนั้นก่อน ละลายจะเห็นกิน เพราะว่ามันนอนอยู่หลุม ป้าจะห่อนเลยยายก็ห่อนพอยาย มาคืออยากให้อยากห้องให้ห้องท้องแตกคือหยังล่ะ เออเอา <laughs> แก้มกระแดงแดง แก้มร้านกระแดงแก้มยายกระแดงขันห่อนนี่นะป้าตัวหน้าตาน่ะบ่ให้เว้า แดงเปี้ยงเปี้ยง อากาศห่อนนะ กินเอ้ยหยัดใส่หยัดใส่เบิ่งเด้อบึนเป็นนาเบิ่งเบิ่งเลยด้วยฮะเบิ่งดูหะยำกระบวยกระบวยฮะพูดป้า พูด ยำกระบวยกระบวยร้านข่อย ร้านข่อยมักกินยำกระบวยกระบวย ผักกะลีได้กินขนมแซ่บมื้อนี้เนาะ กินขนมแซ่บมากินกินกิน กิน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 เออคนน่ะมันแตก
ยังบ่แตกค่ะ
มันนอนเด้เขาตั้งไว้แต่มันนอนไปเย็นน่ะ ความหวานมันหันอยู่ลุมเขาต้องคนให้เนี่ยความหวานมันขึ้น เนี่ยทั้งเครื่องมันก็น้ำมันนั่นมันบ่หวาน ตัวหยัดคำใหญ่เลย
จักสิหายจักสิกินเนาะ
หยัดคำใหญ่เลยโอ้ย
กินหอดแห้งเนาะก้นค่ะเนาะ
ไปหาดมดากเขา หอมบะดมดากเขา
ดมด่าเขา ขนาดเขาตดชนะเฮียดมตดเลย มา
แข้งผู้ใดก็ดมไปเบิดดมก้นดมกอยดมดากเขา เฮ้ยคนพี่ชังบอก
หาดมก้น
คนพี่ชังเป็นแน่นอน บอก โอ้ยกินเดี๋ยวก็ให้ แซ่บปะว้าแซ่บเลย
ไม่คืออยู่ไม่
สิเมื่อเอาเตานมอยู่เฮือนนะมีเตานมเป่าอยู่เฮือนนะ มีหัวมันใส่แล้ว
เอาได้แล้ว
เป็นน้ำแข็งใส่จอกบ่นี่ จอกง่วงบ่ใส่บ่คือเห็นจอกง่วงบ่
เขาก็สิกินคือกัน
จอกง่วงตัวหนึ่งหั้นนะ
เอาได้งอสั่น
เออง่วงตัวหนึ่งอะมันใหญ่ๆมันขนาดตัวนะอันนี้จอกง่วงแต่มันน้อยมันยาวค่ะ
แล้วหูหูนำเลย
นี่จอกง่วงตัวหนึ่ง
ก็กินแต่แบบนี้
รูปแล้ว โอ้กินลายอะไรผมก็โหสิมดตัวนี้ มันสิได้อัดแล้ว กล่องที่สองไปอีกบ่นี่เหรอ เอื้อยสิได้ซื้อใหม่แล้วมื้อแลงนี่เอื้อยสิบ่ได้กินแล้วมื้อแลงนี่ <laughs> ซื้อให้เอื้อยอีก โกยกลืนซะก่อนเด้อจังหยำเด้อโอ้แต่ถ้าได้กลืนเอาเด้อ
ยัดใส่ยัดใส่
ยัดใส่ยัดใส่
ไม่มีใส่น้ำตักเลย
เอาจอกตักเอาเออจอกนั่นแหละตัก เอา
บ่ได้สนละ
เอาออกตั้งนะหันอย่าไปตั้งใส่บ่ให้มันขามไป บ่ให้ไข่ออกไปหัวนะ
สิหวานเนาะ
พร้อมอยู่นะหันกับเต้ามันออกไปมันตากแดด ออกไปหาพ่อมันหันนะ อู้มันเข้ามาโลด มันห่อนแดดเขาเห็ดวิอยากมันบ่ได้มีห่ม
มันเขาสิหวานค่ะมึง มันหวานกับผม
หวานนะมันหวานสิหวานหวานเกินโพดเถอะ
หวานโพดบ่ได้เนี่ย
โอ้ย
และ
หวานเลยนะ
เมื่อคืนนี้ครับ
น้ำตาลจังหวะโลครึ่ง
เขาบ่ได้เขาด้น
นมสองปอง
มากินขมๆมันหวานนิดๆ
ป้าหมดเด้อ นี่หมดเด้อในร้านที่เจ้ากินหมดเด้อ ป้าเจ้า ป้าทุ
พอแล้ว
บ่พอแล้วสิพอเห็นยัง เอาเก็บด้วยนะคะเก็บใส่ถุง ติดแห้งเอาเข้าตู้เย็น อ่ะคะแนนเพิ่นกินนะเพิ่นสิแก้ให้เพิ่นกินอีกนะนี่ ให้เพิ่นกินจนอิ่มพุ่น มื้อเช้าก็กินข้าวบักหลายหนึ่งเช้านี่พุ่น
โอ้ยจะสิแหกจะสิกิน
มื้อแลงสิเฮ็ดลาบกิน ลาบซีนเราบ่ได้กินลาบซีน เฮ็ดลาบซีนกินเอา กินกินนะคะแนนกินนะอีแม่เฮ็ดให้กินนี่นะ กล้วยได้นี่นะเบิ่ง
ยังกล้วย
ตัวนี้กล้วยอันนี้ก็กล้วยคือการเค้กกล้วย ถอยยัง ถอยแล้วบ่ <laughs> ถอยแล้วบ่ส่งคืนแล้วปั่นนี่ ถอยยาเลย
ดินน้ำแม่น้อยจะอ้วกใส่แม่น้อย
ไว้ให้เอื้อยเด้อ ถอยแล้วให้เอื้อยกินเด้อลูกเด้อคำแพง เอา
เขาส่งธรรมดาเหรอวะ เอ๊ะมีกับสองถุง
เออ เขาส่องธรรมดาแหละมัน แรงเจอกันนะ
เพราะว่าชอบผิดมันเต็มแล้ว
แรงจัดมัน สิเห็ดเลยนะ เรื่องศิลา ไพ่บ่มีมันบ่เดียวนี้ค่ะ ยาดอกเรื่องจังเห็ดมัน เอาเข้าตู้เย็นแม่น เข้าอันนี้ก็ ล่างไม่โลดข้างในล่างไม่โลดไม่เห็ดไม่ได้จังเลย แม่สิกินตำอยากกินตำเด้อ เอา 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 มามุมมามุม ยาบ่เศร้าแล้วบ่อิ่มแล้วบ่ หืม อิ่มเลยยาได้ขัดอิ่มเอาครับจิ๊บเอาเออ ยังกินอยู่ได้ยังบ่อิ่มอยู่ได้ยังกินอยู่เด้อ เบิ่งดูคิง ยังกินอยู่ กินหลายอีหลีป้าจะหมดกล่องหนึ่งยังกินอีกไหม
หมดแล้ว
เก่งหลายเก่งหลาย <laughs> คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก็เด้อพี่น้องเด้อไปตลาดมาแล้วก็ ป้อนขนมคนขี้ไห่ <laughs> โอเคบาย